ยังก็ยัง รักเธอ เลขพศ เปลี่ยน ปีเดือนเคลื่อนไป เสมอ ใจฉันก็ยังรัก เธอ ไม่ เคยแปล เปลี่ยนตาม
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ความรักจะมันเจอกัน ไม่ว่าปีไหน
พศเคลื่อนไป เคลื่อนไปเคลื่อนไป เหลือ
สอคอสอ จากดวงใจก็คือ ฟ้างาม
อ้อมกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มา แนบชิด ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์ อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา
ปากหวานจังเลยนะจ๊ะ
มาเป็นเจ้า ชีวิต ประตู ใจก็ปิดไม่เคยคิดรักใคร
พอสอ จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่าง พอสอ
ใจฉันยังรอ ยังรอยังรอ ฝัน ไฟ
เลขพอสอ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอมันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม
ชีวิตของดวงเดือนนะ แค่มีพี่หลวงศักดาแล้วก็ลูกอยู่เคียงข้าง เดือนก็มีความสุขแล้วแหละจ้า
ขอบคุณครับ
ไป ไปรับอังเปาก่อน ขอบคุณนะคะ
กราบขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัล จากพี่น้องที่ชม ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
พี่วีรักด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เปิดเบิ่งไลฟ์สดก็ได้ตอนนี้นะ เปิดเบิ่งไลฟ์สดก็ได้ด้วย
ฉัน
เปิดเปิดดูไลฟ์สดก็ได้
รัก เธอ รักเธอ สุดๆ
ศรรามน้ำเพชรนะ
ไม่มีวันหยุดแม แต่เสาร์
ไม่หยุดเลยอ่ะ
อาทิตย์
พิมพ์เข้าไปว่าศรรามน้ำเพชร
ตั้งแต่เธอมา
พิมพ์เข้าไปว่าศรรามน้ำเพชร
มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอ จะเปลี่ยน หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอ ฝัน ไฟ
เลขพศ เปลี่ยน ปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ถึงพอโซ มันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม
พี่หลวงศักดา ชีวิตของเดือนเนี่ยนับว่าโชคดี ที่มีผัวดีอย่างพี่ และที่สำคัญเราก็ยังมีลูกชายด้วยกันสองคน เจ้าเด่นและก็เจ้าดาว เป็นสักขีพยานรักของเรา
พบกับดาวตลกน้องเต๋าและน้องโดไทยเด็กรามครับพี่น้อง
อ้าว เด็กดี
อ้าว เด็กดีลูก ครับให้ให้ใครครับ
ลุงข้างบ้าน
โอ้โหเล็งหน้าดูเลยไม่รู้ใครจะให้ใครเลยทีนี้
โอ้ลุงข้างบ้าน
ฮะ
ทุกคนเลย
ครับ
โอ้โอ้โอ้โหมีหวยด้วย
โอ้โหนับ อ่าขอบคุณครับขอ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอ ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
เอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> เขาถามว่ามาจากไหน
เอามาจากหลังเวทีเนี่ยแหละลุง
โอ้ยน้ำใจดีจริงๆเลยคนที่นี่
รับรางวัล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วงสุรินสุรินอีหลีติ
ขอบคุณนะครับของรางวัลนะครับเวลาสักครู่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอลากันนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ จะไปไหนต่อดิ ฮะ ไปยโส โอ้ย ครับปลอดภัย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชมพูด้วยนะคะ
ขอนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
พ่อแม่พ่อแม่หนูอุ้ม
ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะคะ
อุ้มมาแล้ว อุ้มอุ้มดาวอะไรนะชื่อดาวกับเด่นมาแล้วครับพ่อ
เออจำชื่อน้องไม่ได้ลูกเอ้ย ขอบคุณแม่ธรรมการนะครับ
เห็นไหม
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สินเสียหลู่อีสิงนี่ว่าใช้
ครับ
ขอบคุณแม่นะคะ
คนจีน อ่า ไทยจีนไทยจีนอยู่ร่วมกัน
ไอ้หนู
ครับ
มาลูกมา
ครับ
มารับอังเปาก่อนลูก
มามาเรามา
ครับ
มาลูกมา
ชีวิตหลวงศักดามีความสุขรับราชการกับองค์ทรงบดินทร์มาเป็นเวลาช้านานแล้ว แล้วก็ได้มีเมียดี มีลูกที่ดี อยู่ในครอบครัวที่ดีนับว่าพี่หลวงศักดามีบุญที่สุดแล้วนะคุณหญิง
เดือนน่ะก็ไม่หวังอะไรมาก หวังเพียงแค่ลูกเติบโตขึ้น จะเป็นทหารรับใช้ชาติ เหมือนกับพี่หลวงศักดานะจ๊ะ
ยังไงเสียลูกเราทั้งสอง ทั้งเจ้าเด่นกับเจ้าดาว ก็ต้องเจริญรอยตามผู้เป็นพ่ออยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ พระองค์ท่านทรงบดินทร์สั่งทหารเพียบพร้อมหน้าท้องพระโรงหลวง เพราะวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสละราชสมบัติให้กับองค์ราชบุตรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งซ้ายและขวา แต่ฝ่ายใดถ้าได้ขึ้นครองราชย์พี่ก็ดีใจด้วย
พี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ เราสองคนผัวเมียก็พร้อมที่จะจงรักภักดี แต่พี่อย่าลืมนะจ๊ะ คุณนางที่ชื่อว่าคุณเดชชอบเป็นไม้เบื่อไม่เมากับพี่ ยังไงนะก็ต้องระวังตัวเอาไว้บ้างนะจ๊ะ
อย่ากังวลเรื่องนี้เลยพี่ขุนเดชระวังเนื้อระวังตัวอยู่แล้ว
ไอ้หนู
เด็กดี
ครับ
วันนี้นะเดี๋ยวเด็กดีต้องอยู่กับแม่
ครับ
ช่วยแม่ทำกับข้าวของโปรดไว้รอพ่อนะลูกนะ
เออ
หนูก็ช่วยแม่ทุกวัน
เออเดี๋ยวพ่อหลวงศักดาจะไปเข้าเฝ้าก่อน
จ้าได้ได้
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นบ้านลมแต่ต้องดูน้องให้ดีนะ
อ้าวไล่ เย่ไปเล่นบ้างลม
นี่พ่อหรือแม่เป็นจีนลูกฮะ
อ่ะหนูก็แต่งหน้าตามเทศกาล
อ๋อวันนี้ตรุษจีน
ใช่
นะถึงว่าเนี่ยแต่งหน้าเหมือนตรุษจีนเลย
ได้ ตูดจีน
<laughs> เอางี้
อันนั้นมันตูดคนจีนแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปเข้าเฝ้าก่อนดูแลน้องด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวรีบกลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่
จงอยู่ยาวเฝ้าเรือนเอ้ยเฝ้าเรือนอย่าเทือนแช่อย่ากังวล เลยนะแม่ ดวงเดือนเจ้า
เดี๋ยวรีบมารีบกลับนะจ๊ะพี่ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่รีบมานะ
จ๊ะพี่
เด็กดีดูน้องด้วยลูก
ไปนะลูก
พี่
และแล้วหลวงศักดาก็เดินทางขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านทรงบดินทร์ เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นอย่างไรครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะมาทุกท่านมาพบเหตุการณ์
ฮัลโหล
ที่ท้องพระโรงหลวง ของผืนแผ่นดินขอนหลวงนคร ฉากนี้พบกับพระเอกที่น่าติดตาม ไอ้หนุ่มนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทย พร้อมด้วยนางเอก น้องป้ายดุษฎี ฉากนี้ออกกันร้ายชีวิต และตามติดไปด้วย พระเอกน้องบอลจากบ้านสามบอ น้องชายคนเล็กของพระเอกน้องบิ๊กจากจากน้องเบล เจ้าของซิงเกิล น่ารักแค่กับเธอ ฝากติดตามไปด้วยครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องโซดาทิตยาดา ศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน ยัง ยังไม่ตามออกไปอีก คุณอรุณโรจน์ลูกท่าเรือนะครับหรือว่าน้องบอย ร้านชายของคุณตาจะมีน้อยลูกท่าเรือ พร้อมด้วยขวามือด้านโน้น น้องปุ๊กเอินฟ้า ไอ้หนุ่มคนโก้น้องโดนัทหรือสมเด็จน้อย พร้อมด้วย น้องนิวแมวเซา หรือเจ้าเฉินหลง คืนนี้น้องเบลบ้ากำกับการแสดงเรื่องโจร กลับใจ
ครับขอฝากไว้น้ำแน่ครับแครอทละครพื้นบ้านครับ ขอฝากไว้แน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดี
ประทับ